ตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งห้าสอง ในตอนนี้นั้นมีชื่อตอนว่าวันที่เลวร้าย โดยที่ในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่พวกโรสที่พวกเขานั้นบอกนะว่ารีบขึ้นลิฟต์กันเถอะฝากที่เหลือพวกนี้ให้เกิร์ดดูแลด้วยกันละกัน โดยที่โรสนั้นก็ได้บอกนะว่าเขาเนี่ยจะทุ่มเทกำลังทั้งหมดในการทำเรื่องราวพวกนี้ ส่วนทางด้านชอปเปอร์เขานั้นก็บอกนะว่าเขาเนี่ยจะอยู่ที่นี่ต่อไปเพราะว่าบาดแผลของยาซังมันร้ายแรงเกินไปและเขานั้นก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ลูฟี่ก็เลยบอกนะว่าเข้าใจแล้วงั้นฝากด้วยละกันนะชอปเปอร์ แต่ว่าในตอนนั้นกาบันเขานั้นก็ได้เรียกลูฟี่และก็บอกนะว่าจงระวังวิธีการใช้ฮาคิราชันซะเจ้าพวกนั้นนั้นไม่ได้เป็นอมตะ ลูฟี่ก็เลยบอกขอบคุณไว้ใจฉันได้เพราะฉันจะไปช่วยโคล่าและก็เพื่อนๆของเขาไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ซึ่งในตอนนั้นโลกิเขานั้นก็ได้บอกนะความสามารถของเขาเนี่ยมันไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้แต่ว่าฉันเนี่ยคือคนเดียวที่เหลืออยู่ที่เคยเผชิญหน้ากับอัศวินเทพมาก่อนเพราะฉะนั้นฉันเนี่ยรู้ดีว่าฉันสามารถเอาชนะเจ้าพวกนั้นได้ เพราะฉะนั้นปล่อยฉันไปเถอะฮารูดิน โดยที่ฮารูดินเขานั้นก็ตอบกลับมานะว่านายเนี่ยจะต่อสู้เพื่อเอลบัฟเนี่ยนะคิดว่าฉันจะพานายไปด้วยหรือไง แต่ว่าหลังจากนั้นกาบันเนี่ยก็พูดขึ้นมานะว่ามีคนในกลุ่มที่จะฮาคิราชันได้ ซันจิเนี่ยก็เลยพุ่งเข้ามาแล้วก็บอกนะฉันใช่หรือเปล่าฉันรู้อยู่แล้วเพราะว่าจากเรื่องราวต่างๆเนี่ยดูเหมือนเจ้าหัวมอและก็จินเบกำลังพยายามจะแย่งตำแหน่งฉันไปอยู่แล้วแต่ว่ากาบันเนี่ยก็พูดนะว่านักดาบคนนั้นดูเหมือนว่าร่างกายของนายเนี่ยจะเริ่มชินกับมันแล้วสินะ แต่ว่าโซโลนั้นก็ตกใจมากนะว่าเขาเนี่ยมีฮาคิราชันเนี่ยนะ แต่ว่าลูฟี่ที่ตกใจกว่าเนี่ยก็บอกนะว่าอะไรกันโซโลมันรั่วไหลออกมาจากตัวนายหมดแล้วนะ กาบันก็เลยพูดต่อนะว่าไร้สาระสิ้นดีฮาคินั่นคือพลังที่ต้องเข้าใจแล้วก็ฝึกฝน กัปตันของนายเนี่ยคือหนึ่งในสี่จักรพรรดินายควรจะตั้งใจให้มากกว่านี้นะถ้าคิดจะอยู่เคียงข้างเขาน่ะโซโลก็เลยบอกนะว่าโทษทีแต่ว่าซันจิก็ถามกาบันต่อนะว่านี่ลุงและฉันล่ะ แต่ว่ากาบันยังไม่ทันจะตอบในตอนนั้นโลกิก็ได้ตะโกนขึ้นมานะฮารูดินแกนี่มันน่าสมเพชชะมัด แกจะนั่งอยู่เฉยๆโดยที่ให้คนนอกนั้นมาช่วยเหลือบ้านเกิดพวกเราเนี่ยนะ ฮารูดินนี่ก็เลยตะโกนกลับไปนะว่าใครจะสามารถยืนยันได้แล้วว่าแกเนี่ยจะไม่เข้าข้างรัฐบาลโลกแกสามารถแทงข้างหลังเอลบาเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนเมื่อก่อนที่แกเคยทำในวันนั้นและแกจะให้ฉันเชื่อใจแกได้ไง ซึ่งในตอนนั้นพวกโรสก็ได้เรียกพวกลูฟี่และฮารูดินให้รีบไปขึ้นลิฟต์ซะจะได้ไม่มีคนที่ตายไปมากกว่านี้ แต่ว่าจู่ๆลูฟี่เนี่ยก็ได้บอกนะว่านี่โลกิมาเข้าร่วมกลุ่มของฉันซะถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นฮารูดินเนี่ยก็คงจะบ่นอะไรไม่ได้ต่อไปแล้ว แต่ว่าโซโลเนี่ยก็บอกนะว่าพูดจริงนะลูฟี่เขาไม่มีทางขึ้นเรือแล้วได้หรอกนะ ส่วนซันจิก็บอกนะว่าใช่แล้วลูฟี่คิดถึงเสบียงของเราบ้างสิเขากินจุกันนายไม่ใช่หรือไง แต่ว่าลูฟี่เนี่ยก็พูดต่อนะเอลบาฟดูเหมือนจะไม่ต้องการเขาเลยไม่ใช่ไง และเขาก็ดูเหมือนคนบ้ามากกว่านะ และถ้าเกิดว่าเขานั้นพยายามจะทำอะไรแล้วก็ฉันก็สามารถชนะเขาได้ตลอดนั่นแหละ โลกิก็เลยตะโกนใส่นาลูฟี่ว่าอย่ามายุ่งกับฉันไอ้เจ้าขี้ขลาดฉันไม่มีทางเป็นลูกน้องแกแน่นอน ซึ่งฮารูดินเนี่ยก็พูดออกมานะว่าจะบ้าไปแล้วหรือไงหมวกฟางแต่ว่าลูฟี่เขานั้นก็พูดต่อนะฉันแทบจะรอไม่ไหวเลยแหละที่จะได้เห็นว่าเขานั้นจะต่อสู้แบบไหน และหลังจากนั้นฮารูดินเนี่ยก็ได้พาลูฟี่นั้นไปที่ลิฟต์ แต่ว่าในตอนนั้นกาบันก็พูดขึ้นมานะฮารูดินปล่อยตัวโลกิซะ ฮารูดินก็เลยตอบกลับไปนะอะไรนะยาซัง เมื่อสิบสี่ปีก่อนเนี่ยโลกินั้นสังหารทหารรักษาการที่ปราสาทไปถึงหนึ่งร้อยสิบสามคนเลยนะ เขาปล่อยให้ผู้เฒ่าจารุนให้เกือบตายตรงหน้าเขาแล้วก็ยังเป็นคนที่ฆ่าพ่อของตัวเองต่างหาก เขาเป็นอาชญากรที่เลวร้ายที่สุดที่ประเทศของเรานั้นเคยมีมาเลยนะ แต่ว่ากาบันก็บอกน้องฉันรู้ฉันสัมผัสได้ถึงแสงประหลาดของฮาคิจากข้างในปราสาทในตอนนั้น ซึ่งฉันและก็แชงเนี่ยก็ได้ไปที่นั่นเพื่อตามหาความจริงแต่ว่ามันเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องราวทุกอย่างไปซะทั้งหมด ซึ่งฮารูดินก็ตกใจนะว่ากาบันเนี่ยไปที่ปราสาทในตอนนั้นส่วนลูฟี่ก็ตกใจที่แชงนั้นไปที่นั่นเหมือนกัน ทั้งสองคนนั้นก็เลยตัดสินใจให้โซโลและก็ซันจิกับพวกของโลนั้นล่วงหน้าไปก่อนโซโลเนี่ยก็เลยพูดออกมานะเจ้าพวกโง่นั่นทำบ้าแบบนั้นอีกแล้ว ลูฟี่เนี่ยก็เลยตะโกนใส่โซโลนะฮะว่าอย่าเรียกฉันว่าคนโง่สิ ซันจิก็เลยบอกนะว่านั่นหมายถึงนายต่างหาก ส่วนทางด้านกาบันก็พูดนะว่าฮารูดินจะมีใครที่ทำให้เขานั้นยอมพูดได้อีกพวกนายน่าจะมีแม่คนละคนกันแต่ว่าพวกนายนั้นก็เป็นพี่น้องกันนะ ฮารูดินก็เลยบอกนะว่านายมีเวลาสามนาทีอธิบายเรื่องราวทั้งหมดมาซะโลกิว่าเมื่อสิบสี่ปีก่อนที่ปราสาทมันเกิดอะไรขึ้น หากยังคิดว่าตนเองนั้นเป็นนักรบแห่งเอลบาฟก็จงสาบานต่อหน้าพระเจ้าว่าหลังจากนี้นั้นจะพูดแต่ความจริงเท่านั้น และหลังจากนั้นโลกิก็พูดนะว่านั่นน่ะมันโหดร้ายมากเลยนะพี่ชาย อยากให้ฉันนั้นเล่าเรื่องวันนั้นอีกครั้งเนี่ยนะฉันไม่อยากจะจำมันเลยด้วยซ้ำ นั่นมันคือวันที่เลวร้าย และหลังจากนั้นก็ย้อนกลับไปเมื่อสิบสี่ปีก่อนในตอนนั้นเจ้าชายโลกิกับจารุนนั้นถูกเรียกมาที่ปราสาท ซึ่งโลกิเนี่ยก็พูดนะว่าจารุนถูกเรียกมาที่นี่เหมือนกันใช่ไหม จารุนก็เลยบอกนะว่านายก็เหมือนกันสินะ โลกิก็เลยตอบกลับไปนะที่นี่เนี่ยมันก็เป็นบ้านของฉันเหมือนกัน แต่ว่าคนนั้นก็ดูสบายดีนะยังไม่เบื่อชีวิตหรือไง จารุนก็เลยตอบกลับไปนะเงียบไปซะ แต่ว่าโลกิเขานั้นก็พูดต่อนะสงสัยชะมัด ว่าสุนัขรับใช้ของรัฐบาลโลกของเขาเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ เขาขายตัวเองให้กับคนที่ฆ่าล็อกและถ้าเกิดว่าเอลบาฟกำลังจะมุ่งหน้าไปในทิศทางแบบนั้นเนี่ยฉันขอคัดค้านเด็ดขาด จารุนก็เลยพูดนะว่าเสียงดังไปแล้วนะฉันเองก็แก่เกินไปสำหรับเรื่องการเมืองแบบนี้แล้วปล่อยเรื่องนี้ให้คนหนุ่มสาวนั้นจัดการไปก็แล้วกัน ซึ่งโลกิเขานั้นก็สวนกลับไปนะพวกเราเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็เพราะว่าคนอย่างคุณนะพูดไร้สาระแบบนี้ไงล่ะ ตอนนี้มีเหล่าเด็กๆที่รักสันติแล้วก็คนรุ่นใหม่ที่จับอาวุธไม่เป็นด้วยซ้ำ จารุนก็เลยบอกนะว่านั่นน่ะคือสัญญาณของยุคสมัยใหม่ฉันเองก็ดีใจนะที่เหล่าเหลนๆของฉันไม่ต้องมาสู้รบแล้วก็ต้องการความสงบนะ โลกิก็เลยตอบกลับไปนะคนขี้ขลาดช่วยทำหน้าที่ของนายหน่อยไม่ได้ยังไง ซึ่งในตอนนั้นทหารยามเนี่ยก็ได้พูดนะว่าโลกิฉันหมายถึงเจ้าชายโลกิเนี่ยยินดีต้อนรับการกลับมา ซึ่งทหารยามคนนั้นบอกนะว่าจะไปปรึกษากษัตริย์ก่อนแต่ว่าโลกิก็บอกนะว่าเขาเรียกฉันมาและที่นี่ก็เป็นบ้านของฉันเพราะฉะนั้นเปิดประตูซะ ซึ่งเราจะได้เห็นภาพที่โลกิเนี่ยถีบทหารยามคนนั้นจนประตูนั้นพังแล้วก็ได้เปิดออกแต่ภาพตรงหน้าของโลกิเนี่ยนั่นคือภาพเงาของสัตว์ฮารานที่โดนทหารยามจำนวนมากเนี่ยลุมแทงเข้าตรงหน้าบัลลังก์ในตอนนั้น โดยที่โลกิก็ตะโกนออกมานะว่าพวกแกนั้นทำบ้าอะไรกัน ตัดภาพกลับมาที่บ้านของกาบันซึ่งในตอนนั้นแชงและก็กาบันเนี่ยกำลังแช่น้ำกันอยู่ในตอนนั้น โดยที่แขนซ้ายของแชงมันมีรอยสักอะไรบางอย่าง โดยที่กาบันก็บอกนะว่านี่ก็นานแล้วนะสามหรือสี่ปีหรือเปล่า แชงก็เลยตอบกลับไปนะว่ากัปตันน่ะตายไปสิบปีแล้วนะ กาบันก็เลยพูดต่อนานขนาดนั้นเชียวแต่ว่าสำหรับนายมันคงนานมากสินะ แชงก็เลยตอบกลับไปนะว่าใช่ทุกอย่างนั้นล้วนเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง จริงๆแล้วผมน่ะแค่อยากจะเป็นโจรสลัดโดยไม่ต้องกังวลอะไรกับบากี้แต่ว่าในตอนนี้ผมนั้นมีสิ่งที่อยากรู้ที่เอลบาฟ โดยที่กาบันก็บอกนะว่าเข้าใจแล้วนายเป็นเด็กแห่งโชคชะตานี่นาแต่ว่านายจำได้หรือเปล่าที่ลิตเติ้ลการ์เด้นเนี่ยในตอนที่เราได้เจอดอลลี่ลิกโบกี้ แต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นลิบลี่เนี่ยก็ได้โผล่หน้ามาแล้วก็บอกนะว่าน้ำร้อนกำลังดีหรือเปล่า ซึ่งแชงนั้นก็ตกใจกับเรื่องราวพวกนั้นมากนะฮะ และหลังจากนั้นแชงเนี่ยก็ได้กินทาร์ตที่ลิบลี่ทำให้ ซึ่งลิบลี่นี่ก็ได้ถามแชงว่ามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับกาบันหรือเปล่า ซึ่งแชงก็พยายามจะเล่าเรื่องราวบางอย่างแต่ว่ากาบันเนี่ยก็ได้มาดึงหน้าแชง แล้วก็บอกนะว่าถ้าเกิดไม่อยากตายเนี่ยก็รูดซิปปากตัวเองซะ และหลังจากนั้นกาบันนี่ก็ได้นั่งคุยกับแชง ว่าฮารานเนี่ยเขานั้นเป็นกษัตริย์ที่เอลบาฟซึ่งผู้คนนั้นบอกเขาเป็นพระเจ้า แชงก็เลยบอกนะเขาเนี่ยเคยเจอกับฮารานที่แมริโจมาก่อน ในตอนนั้นเราเนี่ยไม่สามารถพูดคุยอย่างอิสระในตอนอยู่ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้เพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็เลยอยากคุยกับเขาก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดมันจะสายเกินไป แต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นเนี่ย มันก็มีฮาคิราชันที่พุ่งออกมาจากปราสาทซึ่งในตอนนั้นจารุนั้นถูกดาบแทงที่หัวส่วนทหารยามนั้นก็ถูกฆ่าตายแล้วก็มีเงาปริศนาคนหนึ่งเนี่ยที่เข้ามาในห้องสมบัติที่มันเก็บผลปีศาจต้องห้ามที่มันสืบทอดกันมาที่เอลบาฟ และหลังจากนั้นก็ได้ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งร้อยเก้าปีก่อน ซึ่งนั่นคือเรื่องราวที่กษัตริย์ฮารานออกเรือกับพวกดอลลี่และกับโบกี้ซึ่งเขาน่ะอาละวาดไปทั่วจนทำให้เหล่าคนยักษ์เนี่ยมีชื่อเสียงที่น่ากลัวขึ้นมาซึ่งในตอนนั้นมีคนยักษ์คนหนึ่งที่มองเข้าไปในปราสาทแล้วก็บอกนะว่าได้ข่าวมาว่าที่นี่เนี่ยมีองค์หญิงแสนสวยอยู่ในปราสาทนะ แต่ว่าฮารานเนี่ยก็ได้ถีบคนยักษ์คนนั้นจนปราสาทนั้นพัง ซึ่งเขานั้นบอกว่าโทษทีพอดีเท้ามันลื่นน่ะ ซึ่งในตอนนั้นฮารานได้เป็นกษัตริย์ในวัยสี่สิบห้าปีซึ่งมันเท่ากับสิบห้าปีในอายุมนุษย์ โดยที่ฮารานเนี่ยเขานั้นก็ได้พูดนะว่าบอกมาซะว่าใครนั้นเป็นพระเจ้าของพวกแก และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชไม่งด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดของตัวเต็มในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ